ที่รักที่รัก วันนี้ผมประหยัดเงินได้ตั้ง8 บาทเลยนะ
ว้าว ดีจังเลยค่ะ คุณทำยังไงคะ
อ้อ ผมวิ่งตามรถเมล์เลยไม่ต้องเสียเงินค่ารถ
แหม คุณนี่โง่จริงๆเลยอะ
อ้าว ทำไมคุณว่าผมอย่างนั้นล่ะ นี่ผมอุตส่าห์ช่วยประหยัดเงินนะเนี่ย
ถ้าคุณวิ่งตามรถแท็กซี่นะคะ คุณสา คุณประหยัดได้100 กว่าบาทเชียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบหรือเปล่าคะ คลิปนี้นันใช้ AI ช่วยนะคะ การทำแอนิเมชันจริงๆ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เกิน 2 นาที แต่ที่มันช้าหน่อยก็คือการเตรียมเรื่องและก็เตรียมไฟล์เสียงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบวิธีการทำอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ก็เชิญเม้นด้านล่างนี้ได้นะคะ และก็อย่าลืมแจ้งเตือนนะคะ เมื่อนันทำวิดีโอเสร็จ เพื่อนๆจะได้รู้ก่อนใคร และก็จะได้ชมไวๆนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย